เอาวันนี้พี่น้องเป็นมือซัดวันดีอีกวันนี้ หลังจาก ใกล้สิเกี่ยวเขาพอดีพ้นตกพี่น้องได้มีโอกาสได้มายามตอนพุ่น แต่ว่าป้าลงมื้อนี้พี่น้องโอ้มื้อนี้อาหารเกิดกระแมนมื้อนี้ โอ้ยมือพ้นแห้งเลยคนนั้น เขาก็กำลังเลยแล้วนี่ ตัวนี้มันลงมาตัวนี้บ่ นี่หามาแห้งปีนี้ได้เกี่ยวเขาแซ่น้ำแท้ๆปีนี้เบิ่งคักเลย
สามโมงแรง สามโมงแรง
อืม
แล้วก็หกโมงแรง
พักเราคันแน่ที่เผาเอามันมือเลยเนาะ
ยากเลยมันก็มีขาดละ มีขาดไว้
ปีนี้แน่นอนเลยปีน้ำท่วมไปแล้ว เอาขึ้นเทอนึงเลยบ่ น้ำมันแห้งเกินเลย เรื่องว่าอะไร เริ่มลงเนาะ
ปลาหยัน
โอ้โหปลาปากก็เลย
ปลาหยัน
ปลาได้บ่
ปลาสู
โอ้ยเอาพยางมากลางแต่ว่ากลางมันบ่ลงอีกป่า
บ่บ่เป็นหยังนะ
นี่แต่ปลาธรรมศาสตร์แซ่บๆเพื่อปลาเพื่อน ปลาธรรมศาสตร์ ปลาสูตรก็มีเชยเนาะอยู่บ้านเฮาเนี่ย ของหมักกันตัวนี้นะนี่นี่นี่พี่ลึกเลยรอเนี่ยกุ้ง ไป เผาไอ้เนาะ เผานี่แหละ
ที่ข้าจะเปลี่ยนก็คือ
ตัวนั้นยามบ่ได้เลยโอ้หมดเลย แล้วเขาเผาเอาเบิดมือนี่ไปลองเขายามแบบฝนตกเลย ไปจะนอนจะมาอีกเลย เออ ทั้งพ้นทั้งลบ น่าได้ยินข่าวว่าบริโนอนจะขึ้นสิคุณ
แม่ แต่บ่ายโมง
จะได้ป้าไหน
เออ
โอ้ ป้าตัว
เบิ่งแน่เขาเอาหันน้ำท่วมตรงนั้น
ได้หรือเปล่า ได้อร่อยแฮเจ้า
เบิ่งเจ้าคิดกัน
ไปได้ไปเอาที่ไหน
เบิ่งอันนั้นผสมกันเดียวแล้ว
อ่า
คนแน่
ไปไปไป
เฮ้ยเนี่ย สี
พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้ออาหารเกิดเข้าเมืองทาพักทองเขามื้อนี้ สุดยอดเลยมื้อนี้
โอ้ยตายแล้วเราหลุดกัน อันนี้เอาทางสีก็ใส่หมดจ้ะ
โอ้ย
นี่นั่นบอกคนเบาดำเลยค่ะ
ว้าวนี่โต อ่าต้องแบบเอาได้นี่เลยเนาะนี่ ย่อมึงดูย่อมึงดู ถึงเวลาย่อหรือว่าช้ำนี่
โอ้ยแล้วแล้วแล้วได้ปลาได้ปลาได้ปลา
โอ้ยไม่ได้พี่
เฮ้ยเอาไป
มื้อนี้เป็นมื้ออาหารเกิดมื้อทาบังทองเฮาเนาะมื้อนี้ปู้สุดยอดมื้อนี้ อ่าแบบตึกในหนทางได้พี่น้องเอ้ยนี่
เมื่อทางมันพ่อบไดร่มสมบูรณ์แล้วมันท่วมมันท่วม
ฮะ โอ้
ท่วมแล้ว
นี่นี่พี่น้องใส่ก่อนนี่โอ้ยสุดยอดเลย คักเลยโอ้ตึก อันนี้ได้ โอ้ เป็นข้อมูลอีกมื้อนึง ตึกตามหนทางเลยนะ ตอนเฮาอยู่ลุ่มอยู่บนจะดอยพยายามอีกเฮืองยามทีนึงมื้อนี้มัดมือมื้อนี้ ฮะ ป้าปากก็ได้นะ มานอยู่บ่ ป้าพังเว้า
ไปไป
โอ้ตึกตามมันทางเลยพี่น้องเอ้ย ป้าทิโต นี่พี่น้องตึกตามทางเลยเพราะว่ามื้อนี้ อุ้ยโอ้ บ่อยากไปไกล
น้ำรถน้อง
เอามันน้องเนาะ ไปแล้วเด้ไปยังไง สุดยอดสุดยอดเลย มาแล้วก็พ่อแหละมาแล้ว ไปได้เว้ย มาแม่แหละมอดิ ไปได้ไปได้ โอ้ยจะมาวันแนวเนี่ยนี่
โอ้สบายดี
โอ้ใช้ได้เลยมั้ง
ป้าลมป้า
ได้โต๊ะหรือเปล่า วันนี้ฮะเลาะบางป้าได้ไปน้องมือสั้นวันดีอ๋อติโต ฟังว่าวันนี้ลงสองลงเซ่ก็ได้กินปลาเนาะ
แอน
ใช่ใช่ มันขึ้นมาจะบ่เนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้เดี๋ยวไปไป
เอาไว้ปิดแผงไว้ที่เช้า
นี่ไง
พูดบอลมา บอล
ปลาธรรมศาสตร์เนาะ
ธรรมศาสตร์
โมเมนต์ปลาปากเป็นปลาธรรมศาสตร์ โอ้ใส่ ใส่ว่าอะไร
อยากเห็นจึงเนี่ยคิดเลย
ฮะ ได้เลย น้องใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เลย
ของแล้ว
โอ้ยมันดักเนาะ
ตัวเก่า
ค่อยๆดึงดึงไปฮะ โอ้ เอา โอ้ยมันอาหารเกิดอะไรวะเนี่ย ธรรมศาสตร์เนาะป่าโอ้ยลาบได้จังหน่อยเนาะ
โอ้โหคนนะ
โอ้ยบ่ทันนะ บ่ทัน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  บ่ทันแล้ว เรียบร้อยเนาะโอ้ มื้อนี้เป็นมื้ออาหารเกิดได้มื้อนี้ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนไปไปไหนครับ ไปแล้วมั้ง เอาเลยเลยมันลงลายเลยเลยมันลงนะ
เน้นนั่นแม่อะไร
โอ้ยช่วยได้เลยลอยเอาเลยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย ไปเลยไปเลย ไป
โอ้
เนี่ย
ยอะไร
นี่นะนี่ ตีเลย
ปาเตะ ก็สูก็สู
ครบตา
อ้าวว่าถ่ายคลิป
ตาตัวหน่อยเขาก็ปล่อยเนาะตัวหน่อยเขาก็ปล่อยแล้วนี่ ตัวหน่อยก็ปล่อยเนาะ
โอ้ยมันโอ้ยประคองนี่เนาะ
ปล่อยเขาของ อ่ะกับพ้นยุทธมันก็เศร้าแล้วนี่
เป็นซอยครับ
โอ้ย เฮ้ยอากูอันนี้เอาใกล้ๆตัวนี้ อืม แต่ปลาของแท้เลยนะ
โอ้โห เจ็บเจ็บ เอ้า
โอ้
ออกแล้วออก
นี่
แน่ปลาสีสม
สอง เอ้ยเอาเลยจับเลยนี่โตเลย
แน่ปลาสีสม เออหุ่นลุงลอยเบิ้งตัวนี่ลุงลอย
ปลา ปลาปากเป็นได้ปลาปากตาย
น้ำกำลังแห้ง
อันนี้ไหน
น้ำลาย
ไม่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 
มันบ่ลงมา มันอยู่ในปุ่มมัน เห็นบ่เห็นบ่ได้บ่
เป็นหมูเป็นหมู
นี่หัวขาดเลย
ได้บ่น่ะ
หัวขาดเลย
ไปเลยเลยเลย
อยู่ใช่ได้ใช่ เบอร์บตัดตัดกบตัวนี้ออกก่อน
เออทางทางก่อนทางก่อน
ทางก่อนทางก่อน โอ้เห็นหอโต๊ะป้าแล้วนี่
มาลาย ออกมาออกมาเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ขาขาดสุดเลย นี่เราเขาเสียมาเอาเอาเอาแล้วป่ะ
เพราะว่าเต้สิหายเป็นไงนอนซ้ำนี่กันนะ
โอ้ หายยัง
มาแล้วปลามันลงว่ะ
จะยังให้มันออกอ่ะ ไม่ได้แค่ ไม่กลัวป้ามันไปแต่ว่าเนาะ ช่วยปอง จะขับปลานี่จะเข้าน่ะเบิดเราประจัก
ไม่ได้
ปีกเบิดเราประจัก
โอ้สองคนน่ะอัปป้าขนาด
ลูกชูนนี่เป็นไง
แต่ว่ามันเธอก็คือสิได้อยู่กับ มันได้ได้หลายเติบหรือบ่
ไล่ไล่ไล่
บ่ได้บ่เป็นกระสอบเลย เบิ่งขอเบิ่งไงเด้อ
เออ
เต็มกระทังเลย
สอบกาทีประมาณสอบหนึ่งแล้ว มาสะดุ้งเด้อ
สบายเลยเนาะ
มันข้างได้ปลาแล้วมันลงมาแล้วมันอันน้ำลงมันลง
นะเดินถือ
ห้าบาทบ่ถือบ่ถือ
<laughs> ได้หลายบ่
เราก็ได้เลย
โอ้
อ่ะ ว่าตา
นี่ได้เจ้าไหน
โต ได้
อ่าอ่าน
หาก็ลงมาเนี่ยแล้วก็ได้ปลาปาก
มานเลยเนาะ
เออ
โอ
ขั้นบ่ได้ก็สิลงห้วยสลาดิ
้ อันนี้ได้มันนี้ได้
ลงมาสละ
มื้อนี้สิลง
โอ้ยซ้ำนี้ก็พอแล้วอย่าเอาหลายเอาหลายมันหนัก
แต่เช้าได้ทางของได้แต่เช้าเอาเมื่อเมียนแล้ว
ซ้ำนี้แหละ อันนี้ได้ พอดีได้กระตาหนึ่งกับของหนึ่งเนาะจะได้มันเนี่ย
โดยโดย
โอ้ยพี่น้องน้ำกำลังกัน
บ่ได้หากินไกลดอกซุ่มนี่ค่ะ
ฮะ ซอยบ่ซอยปอง
โอ้ยบ่มานแล้วพานเอ้ยบ่มานแล้ว
โอ้ยได้กระปูตัวหนึ่ง
สิลงห้วย
พี่น้องหวยมาเนี่ย
ยายายาย ไอ้ไปก่อน
เมื่อกันพวกอยู่ว่าโนฮามาสเนี่ยแต่จริงไม่ได้
เนี่ยมา
เออ เออเจ้าโท
อยู่นะอยู่นี่
มันเอาไปน้องวิถีชีวิตเฮาเนี่ยโอ้มีบันตีนี่
เอาได้ทางโลดแล้วเนาะ
โอ้ ย
บ่ยากไกล
คักขนาด เล่าตั้งมานนี่เด้อเลย
นี่มันออกจากอุ้มนี่แหละก็โหลด
นี่แหละเนาะ
นั่งเปิมมาอยู่ได้ได้คือว่าปลามันลงมาทำ
ลองให้ได้ มันจะเป็นงูดินเลยครบคนคือเป็นเหลืองเลย เบิ่งคักๆว่าคือขี้กระเดือนเนาะเนี่ยแต่จริงมันเป็นงูเลย
บ่อย มันดิ้น
งูดินมันเก็ดมันแลบๆนี่พี่น้องนี่ มันครบเฮานี่มันครบแถวบาทแถวยังเลยครบได้ มันครบบ่ได้เลยบ่นอรีดมันเช็คได้แล้วพี่น้อง โอ้ มีพิษได้นี่ได้ นี่พี่น้องอันตรายที่สุดเลย สังเกตรีดมัน
ตึกเนาะแต่อยู่คานตึง
อืม เออขาดงูเลยนะงูบ่ได้ต้องงูเลย
จับจับ
ครับเนาะ บนเม็ดตัวนี้แผงลายเลย
บอกเชียงเดือนไปคุบอยู่ไหมทางนั้นน่ะ
มันก็มาถือเว้ยเอาถือเลยเอาไปถือเลย แต่มันถือเอาก็โยนบนโต๊ะ ปลาธรรมชาติ ตัวสีกลางตัวผลบ่อคือบอก
ทางจะไปกัน
ตัวคือบอกกลางแต่ไหนผลมาเป็น บอกกันตัวกลางแต่ไปคักเอาผ้าทางก็ตี อืมมันก็ได้
ติดเตาขึ้น
อ่ะจับที่สดดิ นี่นี่สดนี่มองสดนี่
นี่ไหนนะคะ
จับฮะจับมาสดนี่ จับมาที่สดนี่จอยจอย โอ้ยป้าลองถึงเอามองมาใส่
ว่าคอยลุกเรียกครบ
นี่ ไปได้เลยนี่นี่จอยจอย
ไปเจาะให้บ่ได้เมื่อ
ถึงเอาเขาได้เลย ใส่น้ำถึงน้ำได้ป่ะเนี่ย
ใส่นี่เลยเนาะ
เอาเนี่ย มา ไปเยิน
ของเฮาพี่ก็ได้นะ
นี่เออ
เออจอยไปกินอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวจอยเดี๋ยว เอาเอาลงเอาลงต่ำๆบ่ให้ชูงไงนี่มันเห็น มันเห็นชูงเนี่ยนะ เอาลงเอาลงเอาลง ไปสิบอย
โอ้ไม่ไม่ไม่ ไปเลยชี้
เอาลงรถมันเห็นต่ำๆมันสูงผมมันเห็น ตัดตัดผลเอาลงต่ำๆนี่ผล
ตัวใหญ่นี่ให้จอยเลย
เนี่ย
เอาเอาตีมาเดี๋ยวเราเข้ามาเออเอาเข้ากัน
เอามาปิ้ง ใส่น้ำถึงน้ำ
นั่นแหละ
อืม
พี่ตะวันมาทางนี้เนาะเอออะไร
อืม เอาโลดเอาโลดครับเห็นโลด
นั่น
เอาไปเมื่อปิ้งเอาเลย
เดี๋ยวท้องไง
อืม นี่
โอเคพี่เล่นไหนเด้อ
ยังไงครับซื้อแล้วบ่
ปล่อย
อย่าไปอยู่ทางกลางติดเลยหมอจอย เออป้าปาก อืม สิปล่อยใช่เลย ปล่อยเขาได้ผู้ ไอ้
นั่นไปปล่อยถึงหม้อ
อืม
บ่นะ เออกิน
สุดยอดคนโลกเลย
เดียวหานะ
แถวนี้ก็ห่าวยังยังใช้สุดๆข้างทีเดียวเลยนะเลิศลัง ที่ได้ก็บ่ตื่นมา จะบอกหมอละเอมานั่น
ปลาเค็งลายเรือเจิดเนาะ
ก็คือก็โคเนาะ แล้วเขาไม่หนีทุกอย่างนี้ เวลามันก็ซับ ซับเป็นเนื้อคุณไม่เทศ
ขึ้นมาพุ่นเลยว้า
ไหลลงเลยนะไหลลงน้ำเออ
ว อืม ตะเข็งมาลายแล้วลงเจ้าตอนนี้มันลงขนาดแล้วสินะ
ยังแหละ
ปลาเค็งเอาลายนี่ปลาเค็ง
นี่บ่
ลายเลยเนาะมันอยู่กันเนาะ
ท่วมหมดเลยนะแถวน่ะบ่ขึ้นก็ได้ตอนอ้าวจนเดียวหาก็บ่เห็น
โจ เขาพยายามเนื้อต่อเลย
ไปยามก็บ่ได้ลงก็บ่ได้
โอ้
จนเราบ่ได้ปลาพอโต
โอ้ปลาปากลายเติบได้ได้เอาขึ้น
ปลาปากพอประคนไปตึกเอาน่ะ
บ่นะมาวงพยายามเอาขึ้นเลย
เออ
เฮ้ยขึ้นมาดู
ได้บ่จัก ห้าสิบ
เฮ้ย สาวโตก็ยังบ่ฮอด
จะมาว่าหลายใช่ เฮาหันบ่ได้มันไปหมดคืนเป็นหมู่เป็นหมู่ไปจนเบิดแล้วเฮา
ต้องได้ชวนแต่พุ่นแล้วเนาะ
ส่วนแต่ผีแล้วว่านะ
บ่สีพยายามจ้าแต่พุ่นชันมา
ตะปูนี่นะหนูในแอน
หืม
หนูในนี่นี่ได้ตะปู นี่นะ
บ่ถือเบิ่งปลาคืออย่างอยู่เนาะ
ตูดแหละ
อ๋อกระถือแล้วนี่
ไป
กระชับนี่แล้ว
บ่น้ำโยกพูดจังไดเอ้ย
นี่นะ
น้ำบ่โยบนี่ยอมรับเลยว่าเฮาบ่ได้หยัง
มดมือเจ้าคนนี้บ่ได้อยู่ดอกแน่นอนเลยมัน
ได้อยู่ประสิวหน่อยนึง คืนนี้ยอพะแยงจนบ่ขึ้นหมด น้ำแห้งแล้วน้ำท่วมตัวน้ำ